มาเปลี่ยนบรรยากาศเนาะค่ะ เอ้าหมดแล้วค่ะผม คือแท้เนาะคือแท้เนาะบัดนี้เนาะ แม่พี่น้องพากันเล่นน้ำเนาะค่ะมื้อนี้อากาศร้อนร้อนจ้ะ ก็เลยพามากันมาเล่นน้ำเนาะค่ะ
พี่น้องพี่น้องน้ำบกน้ำบก
โว้ <laughs> ช่างน้อยเพิ่นหมานล่ะค่ะพุ่นน่ะ ปาด
อยู่แล้วอยู่แล้ว
นี่หรอวะโอ้
อ๋อยังนอนทางพุ่น
ตกยัง
ปาด เฮ้ยตานซ่อนเนาะค่ะตัวอ้วนคักอ้วนแน่
เอาเข้าไป
อ้วนเดี๋ยวช่างตึง
คนมาช่วยกันบัดนี้
เพิ่นจะเอาไปย่างเนาะค่ะ เอาไปใบเอาเนื้อมันไปก้อยบัดพี่น้อง
พร้อมแล้วครับพร้อมแล้ววะ
ก้อยคั่น
พร้อมแล้ววะ FC
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดี FC สาว
ถ้าพร้อมแล้วยื่นมือมาเอาเลยครับโอ้ย
สวัสดีค่ะ สวัสดีเนาะค่ะ มื้อนี้กะ พาพ่อแม่พี่น้องค่ะ มาเปลี่ยนบรรยากาศจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวมาเล่นอยู่ ทุ่งนาเนาะค่ะ เบิ่งพี่น้อง
โอ้มาฮอดแล้ว
<laughs>
สวัสดีครับพี่น้อง
ครับผม
เบิ่งช่างน้อย
ไล่ป่าอยู่
สวัสดีมากครับ สร้างหน่อยครับ
<laughs> ครับผม ข้ากอไผ่พี่น้อง
เอ้ย
ดูหรอวะ
มื้อนี้กะ มาเปลี่ยนบรรยากาศเนาะค่ะ เอ้าหมดแล้วค่ะผม คือแท้เนาะคือแท้เนาะบัดนี้เนาะ แม่พี่น้องพากันเล่นน้ำเนาะค่ะมื้อนี้อากาศร้อนร้อนจ้ะ ก็เลยพามากันมาเล่นน้ำเนาะค่ะ
พี่น้องพี่น้องน้ำบกน้ำบก
โว้ <laughs> ช่างน้อยเพิ่นหมานล่ะค่ะพุ่นน่ะ ปาดปลาคอปาด
มาพี่น้องมา
ปาด
อยู่แล้วอยู่แล้วอยู่แล้ววะโอ้
อ๋อยังนอนทางพุ่น
ตกยัง
ปาด บื้ย
ตัวข้างงามป่ะ
อันซ่อนคัก ปาดแม่พี่น้องละ
มาหน้าครับ
บู
คอใหญ่คอใหญ่โอ้ยจะโซ่รอหนาวแล้วพี่น้อง
๊ย
ตัวอ้วนดีครับ
ตัวแบบอ้วน ปื๊ย
คือบ่ได้เอา
ปลาเผาพี่น้องปลาเผา <laughs> อันนี้เนาะค่ะ อันนี้ช่างตึงกับช่างน้อยเพิ่นกะ
โอ้เหยียบปลาอยู่
ได้มาลงตึกแห
ฮะ
เอาเด้อ
บ่มีแนวใส่เด้
นี่อยู่เดี๋ยวเอาขึ้นไปให้
เพิ่นได้มาตึกแหเนาะค่ะ
ลงนี่เลย
พากันมากินข้าวปลาจ้ะพี่น้องเปลี่ยนบรรยากาศจักมื้อเนาะค่ะ อากาศร้อนๆจั่งซี้ก็เหมาะในการเล่นน้ำ
บรรยากาศอาบน้ำพี่น้องเด็ดน้ำน้ำเด็ดน้ำ
หนาวน้ำเย็น
ค่ะ ร้อนๆนี่ก็เหมาะในการเล่นน้ำเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
เอ๊ะมาส่งผลงาน
โอ้ คืออยู่ตัวเรา
บ้านเนี้ยเอาขึ้นนิดเดียว เฮีย
อันนี้เนาะค่ะเราก็ได้ มั่นหมายกันไว้เนาะพี่น้องเนาะว่าเราจะพา ไอ้ แม่นกมากิน เผาปลาเนาะค่ะอยู่ทุ่ง
ได้อีกแล้ววะ
นั่นล่ะ
นาอันนี้ก็เป็นผู้มาตึกก่อนเนาะค่ะมาตึกก่อนว่าจะได้บ่เนาะค่ะประธานเพิ่นได้จั่งจะ
เอ้า ส่งผลงาน เอาขึ้นได้ขึ้นเอาครับ
โทรเอิ้นเอากันเนาะค่ะ
ไปพี่น้องมา
เอาซะได้
ใช่ล่ะ <laughs>
โอ
ป้ลาอีหยังอยู่ในหั้น
ปลาคอ
โอ้ยพี่น้องมึงเนี่ยล่ะค่ะพุ่นน่ะ
ใหญ่เลย
ปลา
ยังเงินวะ พี่น้อง เดี๋ยวนี้เป้าไม้
ฟังหมดแล้ว
อยู่หัน
มักไปแล้ว
ฟังไว้แบบไงครับพี่น้อง
พุ่น
เห็นเมื่อยเท่ากัน
ใส่มันเมื่อยก่อนหนึ่งสิเอาผ้ากันเอาขึ้น
เนี่ยสามพื้นเดี๋ยวดอกน้อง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 อย่างนี้ อะไรสินี่เขา
บอกที่สัตว์หนึ่งน้อยก็หนาว
<laughs> ปูอยู่ท้องโขกขันฮ้อนเนาะค่ะปูอยู่ท้องโขกฮ้อนฮ้อนพี่น้องมึงเนี่ยล่ะค่ะเบิ่งแดดค่ะพุ่น ปาดเบิ่งแดดค่ะพุ่น
อ่ะ แล้วแล้วเอาไปแช่ไว้
เบิ่งผลงานเราบ่ได้หันล่ะ
<laughs> เห็นแล้ว
เห็นแล้ว
ดังไฟ
อันนี้เนาะค่ะเฮาไอ้มาตึกก่อนเนาะค่ะมาตึกก่อนเฮาได้ปลาแล้วเฮาก็จั่งจะโทรเอิ้นเนาะค่ะแม่ต้อยแล้วก็แม่นกเนาะค่ะเพราะว่าเฮานัดกันกับเพิ่นเนาะค่ะ
ได้ละ ได้ละ
นัดกันกับเพิ่นไว้ว่าจะพามากินข้าวป่า
มุด
ว่าจะพาเพิ่นมาม่วนอยู่กลางทุ่งนาเนาะพี่น้อง
เดี๋ยวแม่
<laughs> เอาอีกแล้วค่ะ
อีหยังอีก
เฮ้ยยังวะ
สุดอะ
เฮ้ยยังวะนี่วะ โอ้ย โอ้ยป่าหันว่ามันงู
เอาเก็บผสมหน่อยไหม
<laughs> โอ้หุ่นค่ะปลาคอ ปลาคอปลาคอ
เนี่ยมีสามผืนข้างนอกนี่ งุ้มผืนนั่นนะงุ้มผืนนี่เห็นไหมครับไม่รู้
มันสิตายแล้วนะปากงาบมันวานงูกัด เอ้า
มีมาใส่คนบัดนี้
เอาต้นใหญ่เห็นนะก่อนเฮา
ใช่ล่ะ ว่าอันต้นอยู่หันนะ
เนี่ย
ขึ้นยังขึ้นอยู่บ่
นี่เดี๋ยว
เพิ่นค่ะเบิ่งสองพี่น้องเพิ่นไอ้พากันมุดน้ำพี่น้อง
ปล่อยสร้างตัวหน่อย
เอาโลด
เกือบออก
ฮะ
เอาโลด
เอาบ่
เอาเบิดโลด
ตัวลงกันไหนเด้อ
สาน้อยๆนี่ขอนเด้ค่ะนี่
แสดงว่าท่านออก แสดงว่าท่านออกมันเรียนไปนี่
สาน้อยๆนี่ขอนเด้ค่ะปลาขอน
เห็นบ่
<laughs>
ได้แล้วได้แล้ว
อุ๊ย
เออหาข้อเลย
มาเบิ่งกันพี่น้องมาเบิ่งกันสร้างน้อยเพิ่นได้หยัง
หาข้อเลย ย่างสวยเลยเฮา
อุ้ย
เอ้า
เอ้ายังไงมันด่ามาลงเหรอ ยังไง
มาเด้อพี่น้องมาเล่นน้ำค่ะฮ้อนๆนี่มาเล่นน้ำจ้ะ
ตัวนี้ว่าไงมันเด้ หาข้อแล้ว
หักคอ
ปาดเบิ่งแหน่ล่ะน้ำสร้างน้อยพุ่นนะปาดเบิ่งแหน่พี่น้อง ปลาคอใหญ่ปลาคอใหญ่ ปลาคอใหญ่
โอ้ไม่ใช่หรอ ตัวนี้ว่าไง
ปลาคอใหญ่จ้ะปลาคอใหญ่
น้ำบกพี่น้องน้ำบกน้ำบก
เว้
ไม่โซ่นะไม่โซ่นะไม่โซ่นะ
ย จับได้ดีจับได้ดี โอ้
ยัง
ยเอามาแล้วค่ะคุณนะ
ยังมูนอยู่ พี่น้องพี่น้องพี่น้อง
ปาดคือหมานแท้น้อคือหมานแท้น้อคุณนะ
น้ำบกน้ำบก
คนขึ้นแห้งบก
หนึ่งสองสาม โอ้ยคุณนะ ปาด
โอ้
กันก็ได้
ถ่ายรูปกัน เขาเฮา
โหดค่ะ
ขึ้นอยู่แบบนี้
โหดค่ะ เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวจะพาไปหลุนกันอีกจ้ะ ไปหลุนน้ำซางหน่อยกัน เฮ้ยหมดแล้วหมดแล้ว
อีกเลย
ไหนบ่น้อไหนบ่น้อ
ใส่เบิ้งใส่เบิ้ง
น้ำบกพี่น้องน้ำบก
เปิดน้ำบกอีกแล้ว
น้ำบก
หมดตาหางพี่น้อง
เอา
ตอนไหนวะ
พี่
มือกล่องไก่หมุนอยู่ในกอไผ่เลยค่ะ
อุ้ยหางพี่น้องหาง
ใส่ใส่ใส่
ปา ดเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
อ๋อ
เด้อเด้อดูหน่อยเด้อ
ตายยังล่ะ
หนึ่งสองสาม
อยู่หรือบ่
อึ๊บ โอ้ย
หายข้อหรือบ่เนี่ย
บ่
ปาดพี่น้องตัวอ้วนอ้วน
โอ้ย ยังดีครับ
ปาดเดี๋ยวจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะไปเฮ็ดเมนูค่ะคุณดัง
ใส่กินปลาบึก
เดี๋ยว
ไฟ
จะเฮ็ดอัน ย่างบ่ค่อยใหญ่ครับนี่
ดังไฟไว้แล้วนะคะ เราจะทำการ เผาเนาะค่ะเดี๋ยวเรามาสำรวจกันค่ะในกระแปมเขาได้ปลาหลายเลยยั่งเนาะค่ะ อันนี้ปลาหน้าเด้อค่ะปลาหน้าล้วนๆจ้ะนี่ โอ้ยพี่น้องนี่แหละค่ะปุดะ ปลา
ส่วนให้ทำส่วนทำ
โอ้ย มีแต่ปลาคอค่ะปุดะ กองเอเล่
ฆ่ากันเฮ้อ
ปลาพี่น้องนี่แหละค่ะ
มันหัวขึ้นมาอยู่กันเนาะ
เดี๋ยวนะ
มันหัวขึ้นมา
มันบ่หัวเกิน
โอ้ย
มันตื่นคน
แกงเนาะพี่น้องเนาะแกงส้มเนาะค่ะ
อยากให้พวกผม
แกงใส่ผักขม ปลาตอนส่วนเดี๋ยวจกปลามาเล่นกันพี่น้องคุณนะปื๊ด ปลา
เอ้า
นี่แหละค่ะ
ว่ามัน
มันห้ามตายเนี่ย
โอ้ย มีแต่ปลาคอเนาะค่ะ
มามันเอาตายไปก่อน
เดี๋ยวจักหน่อยเราจะไปทำเมนูกันเนาะค่ะเดี๋ยวจักหน่อยจะมาเบิ่งอีกที่นึงเนาะค่ะเดี๋ยวไปหาตึกแหกะเตรียม แนวจะเฮ็ดกับข้าวกินสวยกันเนาะค่ะ
เจ้าก็เห็น
ตอนนี้เนาะค่ะช่างตึ๋งเพิ่นก็ได้ทำการ
ก็เขาบ่เคยเรียนแล้ว ตัวนั้นไหน
เตรียมเอาปลาไปย่างไปเผาเนาะค่ะ ปลาหันจ้ะปลาหัน <laughs> โอ้
ครับ
เบิ่งเนี่ยพี่น้องละ
ตัวงามขางามเนี่ย
ปวด
ต้องใส่ไม้ใหญ่ๆจึงสุก
ปาดมาเด้อพี่น้องมากินปลาเผาค่ะตอนนี้ช่างตึ๋งเพิ่นก็กำลังเฮ็ดแนวย่างอยู่เนาะค่ะอันนี้เพิ่นจะ
เขาขาน้อง
เผาเพิ่นเผา
ตัวงามเนาะป่าเนาะ
<laughs> ปลาคอใหญ่บื้อเบิ่งไหนพี่น้องละคุณ
อ้วน อ้วน
งามขางามเนี่ย
ซ้ำแขนช่างตึ๋งคุณค่ะเบิ่งแขนช่างตึ๋งโลด
แขนหน่อยมือเฮืองเลย
<laughs> นี่ค่ะ อันนี้คือเขาจะเผาเนาะค่ะจะเผากิน
เดี๋ยวพอเหม็นมาสองดวง
<laughs>
เนี่ยมันเกลี่ยออกก็ได้
อันนี้ก็จะเอาเกลือโอบเนาะค่ะเอาเกลือโอบแล้วเพิ่นก็จะเอาไปย่างเนาะค่ะ
บ่เป็นหยังเลยของแท้ ต้องใส่ไม้ใหญ่ครับมันยังย่างสุก บ่คอใหญ่
ปลาดุกในหันมาถึงขึ้น
ความหวาน
แหง
ปลาดุก
ยังเข้าไป
กีดีโอ้ยปลาดุกแหงตัวงาม
มีอยู่บ่ อืม
อ้วน
แข็งกีเรียปลาดุก
น่าจะฟ้องครับปลอดสารพิษ
โอ้ย
กินย่างปลากินอยู่เนาะ ยังย่านเหี่ยวอยู่
นี่ค่ะปาดพี่น้องเนี่ยแหละ เอ้ยแต่อันซ่อนคัก
ตัวงามงาม
ใช่ปุ๊ก
โหดคักเนาะโหดคักเนาะ
โอ้ ย่างสดๆเลยหางยังติงอยู่
ใช่ไม่สั่งใช่ไม่สั่ง
สดอีหลี
ถ่ายรูปเอา
นี่ค่ะยังตัวหนึ่งอยู่เนาะค่ะเพิ่นบ่ทันน่ะเอาใส่หีบเนาะค่ะใส่ไม้ เดี๋ยวจักหน่อยเราก็จังไปย่างกันค่ะ จ้า ขั้นตอนต่อไปเนาะค่ะอันนี้ก็คุณพี่น้องผู้เอียบปลาเนาะค่ะน้องเกดจ้ะ
สวัสดีจ้า
<laughs> เบิ่งคนกับป่าค่ะพี่น้องกลมคุณลุ้นเยอะ
เบิ่งคนกับปลาคือซ้ำกัน กลมกลืนนะคะ
กลมคุณลุ้น
ทีมงานแต่ละคนเลย
แมน
เหมือนกัน
อัน
สร้างหน่อยสร้างหน่อยก็กลมคุณลุ้นอยู่เนาะ
เพราะว่า
อุดมสมบูรณ์ครับ
กินม่วงพี่น้องกินม่วง
บ่ว่าจะสร้างหน่อยแล้วค่ะผุนสร้างตึงกับกลมคุณลุ้น
นี่ละสามกุมารทอง
แมนจ้ะ
สามกุมารทอง
เราต้องกินแบบตามตัวเขาได้พี่น้องมันจังสิสมศักดิ์ศรี
ตกงามอยู่ตาย้
โอ ย
ต้นหน่อยเขาก็เอาไปฝากผู้ชาวบ้านเนาะ
มาเด้อพี่น้องมาเด้อตรงนี้แหละค่ะตอนซ่อนบ่ค่ะอันนี้เป็นคลิปแรกเนาะค่ะที่จะพาพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะมากินข้าวปลาจ้ะมากินเผาปลาเนาะค่ะในรอบปีจ้ะพี่น้อง เพราะว่าอันนี้ก็เพิ่งถึงฤดูของการไอ้ลงหนองปลาเนาะค่ะ
เผาปลาตัวบักใหญ่
จ้า
ตัวน้อยๆจังซี่ก็เอาไปฝากผู้อยู่เรือน
ตัวหยอด
ตัวใหญ่จังซี่เขาเผากินก่อน
หมม่วง
<laughs>
อันเจ้าของนาเพิ่นก็นี่ล่ะตัวน้อยๆก็เอาไปฝาก
ไปเอาไปย่างกันเลยเนาะค่ะนี่เอาไปเผากันเลย เฮ้ยตานซ่อนเนาะค่ะ
เรียบร้อย
เอาเข้าไป
ตัวอ้วนหักอ้วนแน่ อ้วนเดี๋ยวสร้างตึง
คนมาช่วยกันมัน
เพิ่นจะเอาไปย่างเนาะค่ะ ไป
มาถาเบิ่งครับพี่น้อง มื้อนี้ย่างปลาคอใหญ่จะเป็นยังไงครับ
<laughs> กินอ่าง FC กันเนาะค่ะพี่ไอ้รอบนี้มี แบบหมันเลยค่ะ
อ๋อคือใหม่อ่อนคืออันซอยหน่อยสิ
นี่ละ
นี่แหละค่ะ
มันจะบังไฟ
เฮ็ดกินแบบ ธรรมชาติเนาะค่ะเฮ็ดกินแบบบ้านๆค่ะพี่น้อง้
โอ สุดยอดครับวัน
นี่แหละค่ะเฮ็ดกินแบบบ้านๆปาด
โอ้ย
ห่วยห่วย
เดี๋ยวไปเบิ่งไกลๆกันเนาะค่ะ
ย่าง
เดี๋ยวไปเบิ่งไกลๆกัน
สดคักสดแน่
โอ้โห โอ้ย
ของแท้
แค่หรือเปล่า
เฮ้ยเบิ่งสร้างตึงนี่แหละค่ะคุณ <laughs> บื้อพี่น้องเดี๋ยวจักหน่อยเราจะมาเบิ่งกันอีกรอบนึงเนาะค่ะบัดทามันไก่สุกเนาะค่ะ
เบิ่งโตปลาเนี่ยแหละพี่น้องว่ามันอันพูดตึก <laughs> ดูนะคะ
อ้วน
ถ่ายโหลดถ่ายโหลด
ปลาอ้วน
นี่เนาะค่ะบรรยากาศนะคะ
ปลาอ้วน
นะคะ
โอ้ยพี่น้อง
วันเดียวเขาขึ้นหลาย
สวยงามครับ
เดี๋ยวขอถ่ายคลิปก่อน
อันนี้เนาะค่ะก็ย่างสุกแล้วเพิ่นก็จะทำการเอาไปใบเนาะค่ะ
สวยครับ
เอาไปใบเอาเนื้อมันไปก้อยบัดพี่น้อง
จะเสียผักป่าไหม
พร้อมแล้วบ่ครับพร้อมแล้วบ่
ก้อยคั้น
พร้อมแล้วบ่ FC
สวัสดีค่ะ
นะครับ
สวัสดี FC สาวจอย
ถ้าพร้อมแล้วยื่นมือมาเอาเลยครับโอ
มือนี่ก็มาเจอกันอยู่
้ย
กลางท้องไฮ่ท้องนานะคะที่พาไปชมบรรยากาศกลางท้องไฮ่ท้องนา
เดี๋ยวเอาไปก้อยกันเลยเนาะค่ะพี่น้อง
ให้คนอยากนำกันนะ
ค่ะตอนนี้เนาะค่ะก็ทำการ ก้อยแล้วเรียบร้อยจ้ะนี่ ฝีมือช่างตึงเนาะค่ะ
เจ้าคือว่าแซ่บเลยกินกับก่อนซิมเนาะ
อันนี้ก็แก้วบักกอกค่ะนี่
พี่น้อง พี่น้องเบิ่งพี่ แนวเสียบ ใส่ปลาคอ เรียกหน่อยกินมันหนาวซะ
<laughs>
เอาจ้างหน่อย
เอา
จิ้มเบิ่งมันสิหนาวอีหลีบ่ว่าถ้าไปลงหนอง
ใส่ปลาค อย่างใส่ปลาคอพี่น้องเลย
แก้หนาวบ่เนี่ย
แก่หนาวว่าซั่น
เอาหาอยู่
นะคะ
ว่า
อันนี้เผาปลาค่ะ
ผม
ไม่เคยบอก
เผาปลาตำบักหุ่งเนาะค่ะ
ลูกหนาวเนี่ย
นี่ค่ะ
ก้อยปลาครับ
ก้อยปลาจ้ะย่างแล้วเนาะค่ะย่างแล้วเผาแล้วจังเอาเนื้อที่มันสุกเนาะค่ะเอามาก้อยก้อยใส่มดแดงเนาะค่ะ
มันจะกวดที่ใจ
ก้อยบ่ค่อยไง
เนี่ยกวดนั่น
ก้อยปลาคอใหญ่มาเด้อพี่น้องมากินมันนี่ค่ะ
เบียร์
ค่ะตอนนี้เนาะค่ะเฮาก็เฮ็ดกับข้าวแล้วเรียบร้อยจ้ะเพิ่นเบิ่งช่างตึงเพิ่นอ่างใส่ปลาคอเนาะค่ะพี่น้องเพิ่นอ่างใส่ปลาคอใหญ่
กินใส่ปลาคอครับ
อันนี้เฮาก็เฮ็ดกับข้าวแล้วเรียบร้อยเนาะค่ะนี่
พี่น้อง
นี่ค่ะ
ก้อยปลาคอใหญ่ครับ
ก้อยปลาค่ะก้อยปลาทางหุ่นก็เผาปลาเนาะค่ะตำบักหุ่งจ้ะกับแจ่วบักกอกค่ะพี่น้องนี่เป็นแจ่วบักกอก
มาดอกมา แซ่บแซ่บแซ่บ
นี่ค่ะ แจ่วบักกอกเนาะค่ะ
มาเลยจ้ามากิน
คุณ <laughs> สาวเจย
สวัสดีค่ะ
กินบ่ปากบ่เว้านะคะพุ่นนะ
มาหอนมากินเลยค่ะ
งบอยู่ดิ
<laughs> จ้าจังไดมื้อนี้เนาะค่ะอิหล่าบ้านนากับพาพ่อแม่พี่น้องมาเปลี่ยนบรรยากาศเนาะค่ะมาเบิ่งการ กินข้าวปลาเนาะค่ะพี่น้องกินข้าวปลาอันนี้ก็ มาเทื่อแรกของปีค่ะมาครั้งแรกของปีทุกๆปีเฮาก็จะมากินข้าวจังซี่เนาะค่ะหาเวลาว่างเนาะค่ะหาเวลาว่างเฮาจังมาตึกแหกินข้าวปลากันเนาะค่ะจังใดมื้อนี้อิหล่าบ้านนาเนาะค่ะก็ฝาก FC ทุกๆท่านเนาะค่ะช่วยกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะ คลิปอิหล่าบ้านนาชาแนลเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ ท้ายคลิปนี้อิหล่าบ้านนาก็จะเอาไว้เพียงส่ำนี้ซะก่อนพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สร้างหน่อยสร้างหน่อยแซ่บบ่
แซ่บครับแซ่บป่ะ
มาเด้อจ้าแซ่
สุดยอดค่ะ
บแซ่บ
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย
สุดยอดสุดยอด